สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เช่นเคยนะครับ สายล่าทุกท่าน เหมือนเดิมครับ มาซ้ำหมายเดิมครับ ตกปลา แม่น้ำเหมือนเดิม แม่น้ำบางปะกงเนาะ วันนี้จะมีตัวหรือเปล่านะครับวันนี้เราลง2คันเลย นะครับ ไป เราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยละ นี่ก็มาผสมเหยื่อกันนะครับ อีกเช่นเคยครับ เหยื่อ KNK สับกระจายนะครับ วันนี้จะมีตัวให้พี่น้องได้ดูไหมเดี๋ยวลุ้นกันครับ วันนี้น้ำลงนะ วันนั้นผมมาน้ำขึ้นตอนนี้น้ำลงนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ผสมทีเดียวเลย พยายามนะครับมาตกปลาก็เก็บ ถุงอาหารปลาของท่านนะครับ กลับไปด้วยนะครับ เพื่อไม่สกปรกหน้าหมายนะครับ เดี๋ยวต่อไปเขาก็ไม่ให้เข้าตกเนาะสกปรกมาก คงไม่มีหมายไหนนะครับที่ เขาให้ตกอ่ะเพราะว่าทำพื้นที่เขาสกปรกเนาะเขาก็ไม่อยากให้ตก เราก็ต้อง ช่วยกันนะครับ สำหรับนักตกปลาทุกท่าน ไม่ว่าชิงหลิวหรือหน้าดินเนาะไปที่ไหนก็อย่าให้เขาพูดได้ครับ ฮะ คันนี้ ลุย มีตัวให้พี่น้องได้ดูไหมโอ้โหวันนี้ฝนก็ตกเนาะ โอ้ยน้ำลึกจัง คันที่ใช้วันนี้นะครับก็เป็น GW หมดเลยนะครับ ระยะก็คือ24กับ27เนาะวันนี้ มา คราวนี้ มาแล้วครับ ตัวแรก กินเบาๆ กินแล้วนอน กินแล้วนอนใช่เลย ยกมาเปลี่ยนเหยื่อ โดน ตัวแรกมาแล้วครับ ใส่งามๆเลย อ้วนปึ๊ก ทับทิม อ้วนตึกเลย มาแล้วครับ โอ้ย กว่าจะเจอตัว โอ้ย อ้วนตัก นี่ นี่ ทับทิมครับ นี่ ใส่ครึ่งโล โอเค ลุยต่อ นี่ โอ้ย โอเค อีกตัวครับ เบ็ดเบอร์เล็กครับ จีนุเบอร์ 3 จับไม่เต็ม เต็มมือเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วครับ เอาแล้ว มา ตัวก่อนกลับพอดีเลย เอ้าสองตัวพี่น้อง สองตัวเดี๋ยว มีปลาเข้าเย็นๆเหรอ ผมจะตักยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว ช็อตเด็ด ช็อตเด็ดหนึ่งตัว ช็อตเด็ดครับ ช็อตเด็ดเลย อุ๊ยไม่ได้ ได้ มา โอ้โห สองตัว กินพร้อมกันสองตัว
สองคันเลย
สองกันเลย โอ้ ได้ช็อตเด็ดพอดีเลย โอ้โห เฮ้ย
ยูเวอร์จะทำไปจ้ะ
สองตัวพี่น้อง ผมได้เปิดกล้องปะเนี่ย เช็คก่อน โอเคครับกล้องได้เปิดโอ้ นึกว่าจะไม่ได้ช็อตซะแล้ว โอ้ย สเหนื่อยเลยช็อตนี้ โอ้โหกินพร้อมกันเลย ก่อนกลับ เดี๋ยว ตัวแรกครับ ใส่กระชังก่อน มา ตัวที่สอง หลุดแล้ว โอ้เปิดหมดเลย ตัวที่สองโอ้ยใหญ่ด้วยตัวนี้ จะกลับไม่ให้กลับ ติดใจพี่น้องเดี๋ยว อีกสักเหยื่อ เดี๋ยวเหยื่อหมดนี่ก็กลับผสมอีกนิดนึงเมื่อกี้ เข้าเป็นฝูงเลยเมื่อกี้ สองตัวเลย มันจะกลับพอดีเข้าพอดี เดี๋ยวรออีกสัก10 นาทีก็กลับอะ โอ้ยนี่ไงตัวมันโอ้ย มันใหญ่อยู่นะ วิ่งแป๊บแต่ โดน วิ่งจ้า เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย โอ้ มันไปติดครับเมื่อกี้ ไม่อยากให้กลับครับ สวย เต็มปาก เต็มปาก นี่ โอ้ ใสสวยพี่น้อง นี่ มาสรุปผลงานกันครับวันนี้ กับ การตกปลา 1 วัน มาดูผลงานครับ โอ้ เฮ้ย นี่ครับ ผลงานวันนี้ครับ ทับทิมล้วนๆ นี่ เหยื่อ KNK ครับผม สับกระจายของแท้ โอเคครับ วันนี้ปิดคลิปเท่านี้นะครับ ก็ เก็บข้าวเก็บของกลับบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ 4 โมงเย็นละ วันนี้เราได้ 10 หางนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กับช่องสายล่าด่านขุนทดเนาะเดี๋ยวจะมีคลิป มาลงให้ พี่น้องได้รับชมกันนะครับ เฮ้ย จะตกน้ำละโอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม